สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามเช้าๆ พี่น้อง แสงแดดอ่อนๆ เมื่อกี้ปู่บอยมาปลุก เจ็บท้องแฮงเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย สาวจ่อยกำลังเซลฟี่ ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านพักอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง บ่าวดาว เสียงบ่าวดาวกำลังอาบน้ำอยู่ ยังอยู่บ้านพักอยู่เนาะจ้ะ อาบน้ำแล้วจักปู่บอยเพิ่นสิพาไปไสแหละพี่น้องเอ้ย เขามาปลุก เฮาก็สิเตรียมโต สาวจ่อยตื่นแต่เช้าแต่เช้ากับย่าดำ เจ๊ดำนั่นเองพี่น้อง ตื่นมากูหิวข้าวเด้สูว่าซั่น เอ้ย 6 โมง ทางนี้บ่ทันตื่นซ้ำ ผู้ใดเข้าไปร้านได้แล้วบัดนี้ มาเบิ่งห้องพักพี่น้องจ๋า เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกเนาะจ้ะ ห้องพักเฮาก็บ่ได้ ก็ถือว่าคืนละแสนก็โอเคพี่น้อง ผ้าห่มผ้าห้องนี่ก็ยัง หากะตื่น นี่สภาพห้องพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นบ่อนไว้เสื้อผ้า แล้วก็ผ้าขนหนูเนาะ มีบ่อนให้นั่ง ตั่ง ก็สิเป็นทีวี อันนี้ แต่มันดูไม่ได้นะคะ มันฮ้างแล้ว มันพังแล้วก็ว่าได้ อันนี้สิเป็นเครื่องอยู่ของกินของเฮา อันนี้สิเป็นน้ำ เป็นน้ำ แล้วก็สิเป็นข้าว มื้อวานซื้อมาก็เหลือบ่หลาย กินบ่เบิด ซื้อมา 5,000 พี่น้องเอ้ย สิเป็นน้ำดื่มเนาะจ้ะ ก็ทางลุ่มนี่ก็สิไปขยุงขยะอิหยัง แล้วก็อันนี้สิเป็นเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย สิหาเครื่องมาปั่นอยู่ <laughs> มื้อใดสิไปอันน่ะพู้นแหละ จั่งสิปั่นเครื่องไว้แล้วก็ตากไว้เนาะ มื้อสิไปก็จั่งบ่ได้ซักหลายหั้นเด้ เพราะว่าเครื่องเฮาเตรียมมาบ่หลายเนาะ มี FC คอมเมนต์บอกว่า เจ้าคือเตรียมเครื่องมาหน่อยแท้ว่าซั่น แม่น บ่ฮู้ว่าสิมาจักมื้อเฮ้ยเนาะ ก็เลยเตรียมเครื่องมาบ่พอ ก็ซื้อเอาใหม่นำ ก็ซักเครื่องเก่าไปนำหั้นแหละเนาะพี่น้อง สาวจ่อยเพิ่นไปเว้ากับเขาแล้ว จ่อย ยังบ่แนมมา <laughs> เฮ้ย มื้อนี้นางเลิศเด้อค่ะ นางแต่งตัวสวยมากค่ะ สิแม่นในตัวเมืองเลยเนาะ อันนี้ก็ได้ ในตัวเมืองเวียงจันทน์เลย ตรงไปนี่ก็จะเป็น
น้องมิดซีรีเลย เสียงหยัง
พี่น้อง นั่งชมวิวนอนชมวิวเลย <laughs> สุดยอดอีหลีเด้อ โอ้ คัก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 พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นนี่หน้าต่างก็เปิดไว้นอนชมวิว
บ่แล้วนั่นเว้าก็บัด
FC เพิ่นบ่
อ๋อ ว่าก็ตาใจ
เออ ตาใจโทรมา
จ่อย อันพาแม่ใหญ่เก็บไปเบิ่งเรื่องยังอยู่ปากช่องตอนนี้ว่าซั่น
เออ ยังบ่ทันมาอยู่
ยังบ่ทันมา ยังเลาะตลาด
รอเพื่อนเด้อ
นี่ได้แต่งเรียบร้อย
กำลังอาบน้ำ หากะออกมา
เออ
อาบน้ำหากะออกมา เอ้า มันไขแนวใด
มันเปิดบ่ได้ ตอนนี้แม่บักเทนมาเฮ็ดวานนี้ ตะกี้อีจ่อยเปิดทางนี้ บาดนี้เปิดทางนี้ได้
ม่วนม่วน
มัน
ว่าฉันช่วยได้ลูกบ่วะ เออ ให้มันคิด
วิวเนาะ เบิ่งบรรยากาศในตัวเมืองหลวง
ทางนั้นล่ะ สิหากินข้าวก่อน
บ้านพักพี่น้องเอ้ย อยู่ในตัวเมืองหลวง นครหลวงเวียงจันทน์ บรรยากาศก็คือสิเห็นนี่แหละพี่น้อง ทางหน้าเพิ่นบ่ทันเปิดหลายห้อง เพิ่นยังทาสีอยู่ เป็นโทนทาสี เพิ่นทันแล้ว
เดี๋ยวนะ พิมพ์เข้าไปนะ เฮ็ดแค่นั้น พิมพ์เข้าไปนะ พิมพ์เข้าไป เฮ็ดแค่
ได้เลือดหลายพี่น้องเอ้ย สาวจ่อยนอนอ้าปากสำงาบ เตะตีนมา อีจ่อยมึงมานอนบนมันก็ได้กระโดดว่ะ เออ หัวมันน่ะอยู่พู้น ตีนมันมาพี้ อ้าปากสำงาบ โอ้ย ว่ามันคือมันได้เลือดมาเด้ว่ะ มื้อนี้นางว่า นางสิบ่ย้านได้มื้อนี้
เขาเจ้าบ่พาไปมื้อนี้ มันบ่มีบ่ได้เลื่อนแน่ เขาเจ้าสิพาไปวัดมื้อนี้
บ่ นางว่าคันไปนางก็บ่ย้าน
เอ้ย เด้ มานั่งมา มานอนทำใจได้แล้ว
เออ
ฮัลโหล เป็นจั่งใด
บ่เป็นหน้าว่า อันพากันเจ็บท้องทั้งแม่ทั้งลูกอีก บักหำ ซิตี้
ซิตี้ เฮาตั้งให้ชื่อเพิ่นนะ ซิตี้ <laughs> เพิ่นคุยกับลูกสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้องแคท
โอ้ ซิตี้
เพิ่นไปตลาดวันอาทิตย์ได้หั่นเนาะ สาวหล้าเนาะ เพิ่นไปตลาดวันอาทิตย์ มื้อนี้วันอาทิตย์ได้ ตลาดวันปัง
เออ
เออ เฉพาะอีจ่อยโทรมันบ่หา ซิตี้
<laughs>
มื่นตามา มา
นอนคักๆ
ซิตี้ ซิตี้ เออ พี่น้อง พี่น้อง ซิตี้ ซิตี้
เพิ่นมื่นตา เออ เพิ่น มื่นตาน้อยตาใหญ่
ซิตี้เอ้ย ซิตี้ เมือจั่งสิไปหาเด้อ ซิตี้เด้อ
เออเออ
คุยกับหลานน้อยเพิ่นนอน นอนหลับแล้ว
เฮ้ย เรียนกินจักบาทเด้ เฮ้ย ม่วนม่วนม่วน
ย่าน
อืม
เออเข้าคลินิกมา
อย่าเข้ามาแซ่โอ้ย
<laughs> อันลงมาได้เลื่อนก็แข็งเกเรอยู่ไปบ่ได้ <laughs> ลงไปให้เขาขึ้นไปหาเอาอีกโอ้ย ไปเดินห้าง
ม่วนม่วนไม่ได้ได้
บ่ฟังนอนกันยังกายคือเก่านะกลางคืนนะ ว่าแม่ใหญ่ก็ไข่
มันคุยกับ หลาน คุยกับหลานเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
ห้องก็มีแอร์เด้อเพิ่นหากบ่ได้เปิดแอร์
เออสัมผัสก็ได้
เปิดแอร์อยู่กลางคืนน่ะ
เปิด
เออโอ้ยเปิดแอร์ก็ทำบ่เปิด
เออ
เป็นหยัง
เข้าไปชี
ก็ยังว่าให้สิเร่งให้อันเหลือ22 23มันน้ำยามันอยากเบิดแล้วเบิ่งนะ
ไป
ใช้แต่พัดลมคืน
เออ
คือเที่ยงคืน
จิตตี้จิตตี้ เออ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 โอ้ยขี้ข้านแต่
ลงสองเถื่อลงหาผู้ชายคืนนี้
ลงไปหาผู้ชาย
ดิ
เออสองเถื่อ
โอ้
อีน้องสาวจ่อยลงไปหาผู้ชายสองเทื่อว่าซั่น
นี่นะไกล
อืม โอ้ยนอนเฉยๆฮะวะ
มูนาว่ารถเข้ามาเอาสั่นงับคือเพลง
ยังเขาเจ้าก็ให้เขาเจ้ากินข้าวกินน้ำซะก่อนนะเผื่อเขาเจ้าสิไปก็ได้
หาจะหันไปกินซามา
โอ้นอนเฉยมือค้ำข้างสิ
แต่ที่อยู่นอกจ้ะ
ฮะ
จักเด้ ให้ว่าอยากข้าวบ่เลยอยากคือกันนั่นแหละกินกันอยาก
อย่าให้9 โมงบ่ โมง
ฮะ
7 โมงเป็นโมง นี่แหละพี่น้อง นี่เป็นห้องน้ำออกซะก่อน <laughs> มาห้องพี่น้องกำลังแต่งหน้าอยู่ตอนนี้
สบายดีพี่น้อง
กำลังแต่งหน้าอยู่ห้องพัก
แม่น
มื้อนี้ก็จักสิไปลุยทางใดอีกแหละพี่น้อง
จ้ะ
เข้าวัดหรือทางใด ยังบ่มั่นใจ
เออมื้อนี้ใส่เสื้อหล่อเด้
สิ
อเห็นไหม
ซื้อมาแต่บ้านแม่นี่ได้
อืมเสื้อแต่บ้านหรือบ่หรือซื้ออยู่เวียงติ สภาพพี่น้องเอ้ยเจ็บท้องเบิดคืนสภาพแบบโซมๆแหน่จักหน่อย แต่งหน้าก่อนเด้อ
แต่งหน้าไปลุยต่อพี่น้อง
นี่ พร้อมลุย
ถือว่าห้องละแสนคืนที่เราพักนี่ก็ถือว่าดีอยู่พี่น้องเอ้ยถึงห้องน้ำมันสิบ่อยากดีปานใดก็อย่ามัน อยู่ในตัวเมืองเทื่อแสนก็คิดไล่เป็นเงินบาทก็200 บาทนี่พี่น้องมันหาไสบ่ได้แล้ว แค่มีเตียงนุ่มๆให้นอน
เออมีแอร์
มีแอร์ให้ใช้แล้วก็ถือว่าคุ้มค่า
มีห้องน้ำให้เข้า
มีห้องน้ำให้เข้า แต่ว่าอยากฮู้ว่ามีบ่องอันปั่นผ้าอยู่บ่แถวนี้
หาเริ่มลายแล้ว
ผ้าเริ่มหลายแล้วบ่ได้ซักเทื่อ บ่มั่นใจคือกันพี่น้อง ย้านบ่มีเด้
มีดอก โรงแรมเขาอะ เขาอันนั้น
ปั่นผ้าพี่น้องเอ้ย สิออกจากปั่น กำลังเตรียมตัว ทางลุ่มก็ยังได้ดอก เฮาบ่ฮู้ห้องเขาเจ้า ฮู้แต่ห้องเจ๊จ่อยนั่นแหละพี่น้อง
ยังเห็นเด้ ยังบ่แล้ว
บ่กล้าเคาะเขาเจ้าดอก อันเขาเจ้ายังอาบน้ำอยู่เขาเจ้าแหละ
ไปเอาอันเสาสูงสิวอยู่
อยู่ไส
ไปลง
จะไป
คนละพักหลายอยู่เนาะ
หลาย เขาเจ้าออกหมดแล้ว พักกัน
พักชั่วคราวอะเนาะ
เฮามื้อแลงจั่งว่าสิได้พักนี่บ่จัก
พักอยู่ไส
อยู่นี่อีกบ่จักแหละ มันถือว่าถูกสุดแล้ว คืนละแสนถือว่าโอเคแล้วส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
โอเคแล้ว
คืนละ 100,000
ดีแล้ว นอนหลับฝันดีทุกวัน
ก็ถือว่านอนหลับดีอยู่เด้อ เย็นเนาะ
ความรู้สึกที่ได้มาก็ดีใจพี่น้อง
ก็ดีใจที่ได้มาเห็นพี่น้อง เห็นแต่ในรูป เห็นแต่ในทีวี ก็บ่คิดว่าเมืองลาวเฮาสิมีตึกนะพี่น้อง สิมีตึก สิมีห้าง มาเดินห้างแหม ตื่นเต้นตั้งแต่ขึ้นลิฟต์พู้นนะ
เพิ่นอันอยากว่าอันสาวจ่อยอันขึ้นลิฟต์ครั้งแรก บ่ ครั้งแรกของบ่าวดาวคือกันพี่น้องเอ้ย บ่เคย
เบิดทุกอย่างอยู่ในห้าง ถือว่ายืนห้างนะครั้งแรกเบิดเลยของเฮานะ นับแต่ขึ้นลิฟต์ลงบันไดเลื่อนนะ ครั้งแรกเบิด ตื่นเต้นคือกันเวลาลงบันไดเลื่อน คือว่าตื่นเต้น ย้านมันหนีบไป แต่ว่าคันเฮาเหยียบถืกกันร่องมัน มันก็บ่เป็นหยัง ก็พาลงไปดืด
มันก็บ่ได้หนีบดอก เจ้าอันนี้สิหัวสักกำลังนะ
มันก็มีราวจับอยู่เด้ จักสิได้ไป
นาที
ย่างบันไดเลื่อนอีกหรือบ่ ไปหลวงพระบางก็จะเป็นเมืองมรดกโลกเนาะ ก็รอลุ้นว่าสิได้ไปบ่ เสียงแม่น้องเทนพี่น้องอยู่เนาะ
ตื่นแล้ว
ถือว่ามันก็พักกัน มันก็เป็นกันเองพี่น้องเอ้ย เพราะว่าห้องไผห้องมันหั้นนะ ก็ปิดห้องแล้วก็พักผ่อน เมื่อคืนนี้นอนก็เกือบเที่ยงคืนพี่น้อง เพื่อตอบคอมเมนต์พี่น้อง ตอบคอมเมนต์พี่น้องก็
พี่น้องหลายๆ ที่คอมเมนต์คำแนะนำเนาะ
หลาย
ว่าไปเที่ยว แล้วก็
ขอบคุณหลายๆ
สำหรับคนเมารถนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า
แต่ว่าเฮาสิอยู่ได้จักวัน เฮาสิอยู่ได้จักวัน
แม่น สิไปกันตลอดบ่
สิไปฮอดไสพี่น้อง
แม่น
ກະລໍເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄປຮອດໃສ ວ່າຊິບໍ່ຮອດຍ້ອນຫຍັງຕິ <laughs> ເງິນໃນກະເປົາເຮົາຈະໝົດແລ້ວນີ້ ໃຊ້ແບບປະຢັດພີ່ນ້ອງເດີ ເມືອ ກັນແບບປະຢັດຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ກິນເດີ້ ຕ້ອງ ນັ້ນແຫຼະ ໃຊ້ແບບປະຢັດຫຼายก็บ่ได้กิน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาแหละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย
สบายดี
ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรถตู้เขาเจ้าสิมาฮับว่าซั่น หัวหน้าเพิ่นมาบอก เพิ่นมาบุกห้องแต่เช้าๆ พู้นแหละ เดี๋ยวรถตู้สิมาฮับว่าซั่น รอสิไปทางใดแหละพี่น้อง ติดตามเบิ่งนำกัน